วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ รองปลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ราคามูลค่างาน สามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท สามสิบเก้า สตางค์ เปิดเผยผลสอบว่าจากการตรวจสอบประเด็นความเหมาะสมของขอบเขตงานและราคากลางโครงการตามที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนด ทั้งจากการพิจารณาเอกสารและการชี้แจงของการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยวาจารวม สาม ครั้ง พบว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ และเป็นไปตามมาตรฐานทางวิชาการที่สามารถตรวจสอบได้ ทั้งนี้คณะกรรมการมีข้อเสนอเพิ่มเติมประกอบด้วย หนึ่ง การรถไฟแห่งประเทศไทยอาจจะต้องทบทวนรายละเอียดทั้งในส่วนของวัสดุเทคนิคที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ทำให้การออกแบบเลือกใช้วัสดุและวิธีการจัดทำและการติดตั้งป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อในครั้งนี้มีประสิทธิภาพสูงกว่าหรือมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการจัดทำเทียบกับการติดตั้งป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อในครั้งก่อน ทบทวนค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนและจำนวนเวลาที่ใช้งานของกระเช้าอีกครั้ง สอง การรถไฟแห่งประเทศไทยอาจจะต้องพิจารณาความเป็นไปได้ในการใช้ตัวอักษรเดิมสถานีกลางที่ติดตั้งอยู่ในปัจจุบันมาปรับปรุงเพื่อใช้ติดตั้งแทนที่ทำขึ้นใหม่ทั้งหมดเนื่องจากตัวอักษรเดิมยังสภาพดีอยู่และสามารถนำมาปรับปรุงเหมือนตัวอักษรใหม่ได้ สาม การรถไฟแห่งประเทศไทยอาจจะต้องทบทวนงานค่าออกแบบที่น่าจะสามารถกำหนดอัตราส่วนของราคางานได้ต่ำกว่างานปกติเนื่องจากเป็นงานที่ได้รับออกแบบไว้แต่เดิมอยู่แล้วรวมทั้งทบทวนงานเผื่อเลือกที่กำหนดไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง บาท หกสิบ สตางค์ซึ่งสามารถปรับลดได้ขณะนี้ได้รายงานผลสอบเสนอนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพิจารณาแล้วภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้คณะกรรมการจะส่งรายงานผลสอบพร้อมข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งหลังจากนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะผู้จัดซื้อจัดจ้างต้องใช้ดุลยพินิจพิจารณาอีกครั้งว่าจะดำเนินการตามข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือไม่ต่อไป